อะไรที่ผู้ชายคนนี้อยากทำและยังไม่ได้ทำคะ
ตอนนี้แหละครับ ผมสนใจทำ รายการทีวี อยากทำรายการเหมือนแบบ คล้ายๆของ คุณสรยุทธ์ทางช่อง3เนี่ยฮะของพี่สรยุทธ์
ค่ะ
หรือรายการที่ประมาณอย่างนั้นฮะ
อืม
กำลังคิดอยู่
ต้องเป็นรายการข่าวใช่ไหม
ไม่ถึงกับเป็นข่าวมั้งครับแต่แบบนั่งสัมภาษณ์บุคคลสำคัญกำลังคิดคอนเซปต์อยู่ฮะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ในอนาคตอยากทำมาก
อาจจะเป็น คือเราไม่ได้ไปวิ่งข่าวรายวันแต่เราอาจจะคิดเป็นสกู๊ป
ไม่เอาข่าวเลยวัน ประมาณนั้นครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วจะต้องเป็นเชิงการเมืองไหม
ไม่จำเป็นสัมภาษณ์คนดังก็ได้แต่ต้องเป็นในแง่มุมที่หลากหลายมากขึ้น
อืม
ตอนนี้เป็น กำลังคิดเรื่องนี้อยู่
ค่ะ
ยังไม่ได้ปรึกษาใครอย่างเป็นทางการอันนี้ผมคิดของผมคนเดียว
ค่ะ
หลังจากที่งานที่งานใหม่ๆรออยู่ตามที่บอกครับ
อืมค่ะแสดงว่าทุกวันนี้เวลาทั้งหมดก็อยู่กับการทำงานที่เป็นในส่วนของ business เกือบจะ
ก็ส่วนมากผมจะแบ่งเวลาครับว่าช่วงไหนวันไหนทำงานผมก็จะทำแน่นไปเลยทั้งวัน วันไหน ไม่อยากทำงานก็รับงานน้อยหน่อยฮะ
อืมค่ะ
ส่วนมากจะแบ่งเวลาอย่างนั้นมากกว่าเพราะเดี๋ยวนี้กรุงเทพรถติดครับไม่ไหวไปไหนมาไหนที่ลำบากต้องแบ่งเวลาให้ดีฮะ
แล้วอย่างนี้ในภาคการเมืองล่ะคะคุณโต้งยังทำงานมวลชนยังทำอะไรอยู่ไหมคะ
ครับ สำหรับส่วนตัวผมเนี่ย งานการเมืองก็มีเอาใจช่วยอยู่
ค่ะ
ตื่นมาเนี่ยเช้ามาผมก็อ่านข่าวลืมตามาเดินเข้าห้องน้ำก็หยิบโทรศัพท์กดอ่านข่าวการเมืองก่อน
ค่ะ
อันดับแรกว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
อืม
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ตอนเช้ามีอะไรบ้างข่าวอัปเดต ตอนนี้เนี่ยครอบครัวผมก็อยู่การเมืองทั้งสองคนแล้วก็มีคุณพ่อผมนะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี
คุณบัญชา
น้อง ครับน้องชายผมเนี่ย คุณวันอยู่บำรุงเขาก็เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยคมนาคม
ค่ะ
อยู่เพราะฉะนั้นของผมเนี่ยเดี๋ยวรอคิวอีกก่อนก็ได้ครับไม่รีบฮะ
อืม
ขอทำธุรกิจกันฮะ
แต่คิดว่ายังไงเราก็ต้อง
ครับ
ปลายทางสุดท้ายต้องเล่นการเมือง
คือการเมืองนี่มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วฮะแต่ขอ
ค่ะ
ให้มันถึงเวลาที่เหมาะสม ก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยน้องชายผมเขาก็ขยันทุ่มเทในการทำงาน
อืม ค่ะ
ทางการเมืองอยู่แล้วมากๆตอนนี้ผมขอปั่นเงินก่อนครับหาเงินก่อน
ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้ให้คุณโต้งมองการเมืองในฐานะที่เราอยู่ข้างนอกนะในขณะเดียวกันเราก็ได้สัมผัสบ้าง
ฮะ
มองเข้าไปเนี่ยภาพรวมการเมืองบ้านเราณวันเนี้ยในทัศนะของคุณโต้ง เห็นอะไรบ้างมันเป็นยังไง
ผมว่า
มันวุ่นวายไหมมัน
ระบอบประชาธิปไตยเนี่ย การที่มาจากเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเนี่ย
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
คือ การเลือกตั้งแพ้ชนะเนี่ย ผมว่าเราต้องยอมรับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ผมมีความคิดส่วนตัวของผมว่า คือดีกว่าระบอบอื่นฮะ
อืม
คือถึงเวลาเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นสขสสสก
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดคือทุกอย่างเนี่ยมาจากการเลือกตั้งจากเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเราต้องน้อมรับ
อืม
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
ค่ะ
ผมชอบนะครับประชาธิปไตยผมว่าทุกคนก็ชอบ อย่างที่บอกครับว่า อาจจะไม่ใช่ระบอบที่ดีที่สุดแต่ก็เป็นแนวทางที่เลวร้ายที่สุด
อืม
ครับ
ถึงแม้ช่วงนี้อาจจะมีภาวะการขัดแย้ง
ครับ
ทางความคิด ใช่ไหมคะแต่ภาพโดยรวมก็ยังอยากที่จะทำงานการเมืองอยู่หรือว่าควรจะทับ
ครับ
ควรจะเป็นยังไง
คือความคิดเห็นแตกต่างทางการเมืองของแต่ละฝ่ายเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ
ถ้าเห็นไปในทางทิศทางเดียวกันหมดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเผด็จการ
ค่ะ
คือความคิดเห็นของคนเราเนี่ยแตกต่างได้
ค่ะ
แต่ควรจะแตกต่างที่อยู่ในกรอบ
อือฮึ
คนแพ้ก็ต้องยอมรับกติกา
ค่ะ
คนชนะก็ต้องทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชน
อืม
เราอย่าไปแบ่งเป็นข้างโน้นข้างนี้นะครับ
อืม
ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ดีกว่า
อืม
ใครชนะมาได้รับการเลือกตั้งได้รับการไว้วางใจจากประชาชนก็รักษาคำพูด
อืม
แล้วก็ขอให้ทำงานอย่างจริงจังเพื่อให้ประเทศเราเดินไปข้างหน้าเสียเวลามาเยอะแล้วครับอย่าทะเลาะกันเลยครับ
อืม
ไม่มีประโยชน์แล้วครับ
ค่ะ ช่วงนี้คุณพ่อรับภาระหนักนะคะ
ครับ โอ้โห
ไหนจะเรื่องตรงเรื่องใต้นี่
ครับ
ท่านเป็นไงบ้างคะ
ปกติเนี่ยเวลาผมจะเจอพ่อผมทีเนี่ยต้องโทรหาทาง สอบถามเวลากับเลขาส่วนตัวพ่อผมก่อน
ค่ะ
เพราะว่าพ่อผมเนี่ยเขาเป็น ประธานคณะกรรมการต่างๆหลายคณะมากหลายสิบคณะ แล้วก็ภารกิจรับผิดชอบเนี่ยโอ้โหมากมายก่ายกอง
อือฮึ
เวลาคุยกันกับคุณพ่อเนี่ยส่วนมากจะคุยเรื่อง การเมืองเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วผมก็จะต้องอัปเดตข้อมูล
อืม
อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าผมอยู่ในครอบครัวการเมือง
อืม ค่ะ
ต้องรู้มากกว่าคนอื่น
อืม
เวลาไปไหนเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วจะลำบากครับ
ค่ะอืม วันนี้หลายคนอาจจะสงสัยหรืออาจจะคิดว่าสามหนุ่มของอยู่บำรุงซึ่งเมื่อก่อนก็จะมีข่าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ
อยากให้คุณ ในฐานะพี่คนโตนะคะลองฉายภาพให้ดูซิว่า1 2 3ทำอะไรบ้าง
คือตอนนี้เนี่ย ทุกคนก็เติบโตกันหมดแล้วฮะ
ค่ะ
ปีนี้ผมก็จะ42แล้วครับ
ค่ะ
26 มีนาคมนี้ผมก็42เต็ม
อือฮึ
น้องชายผม วันอยู่บำรุงเขาก็จะ39ปี
อืม
อยู่การเมืองมายาวนาน
ค่ะ
ลงลึกในเส้นเลือด
อืม
ส่วนน้องชายผมอีกคนหนึ่งคนสุดท้องร้อยตำรวจเอกดวงอยู่บำรุงเขาก็รับราชการตำรวจซึ่งเขาก็มีความรู้ความสามารถเป็นครูฝึกสอนตำรวจยิงปืน
อืม
ได้เป็นผู้บรรยายการอบรมหลักสูตรหลายหลักสูตร
อืม
ตอนนี้ครอบครัวผมทุกคนก็เติบโตขึ้นนะ
ค่ะ
ตามอายุตามประสบการณ์ตามความรู้ความสามารถที่ถนัดของแต่ละคน
อืม
ก็คิดว่าได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชนใน หลากหลายด้านครับ
แสดงว่าวันนี้ คำว่าอยู่บำรุงของ หลายๆคนที่เป็นห่วงนี้โตเป็นผู้ใหญ่กันไปหมดแล้ว
โอ้โหก็อายุตามที่บอกฮะ42ผม42อีกคน39 น้องชายผมเป็นคน32โอ้อายุไม่ใช่เด็กแล้วครับ
คุณพ่อก็ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็มีหลานๆเตรียมที่จะ ต้องดูแลอีกต่อไปนะคะ
ครับก็มีหลานอีก3คนฮะ
ค่ะ
ลูกน้องชาย ก็มีกาโม่
ค่ะ
อาชวินซึ่งตอนนี้เขาก็
โตเป็นหนุ่ม
โตเป็นหนุ่มแล้วฮะ16ปีเป็นนายแบบถ่ายแบบ มีคนติดต่อเล่นละครเยอะเขาก็มาปรึกษากับผมตลอดลุงโต้งลุงโต้ง
ค่ะ
ก็นั่งคุยกับเขา
ค่ะ
เป็นระยะระยะ ส่วนหลานคนที่สองผมก็เด็กชายนโม
ค่ะ
อายุ9ขวบ ก็เนี่ยน่ารักอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อ เด็กหญิงวรดาชื่อเล่นลดา
อืม
อายุเพิ่งผ่าน กำลังจะ4ขวบครับ4ขวบเดือนพฤษภาเขาเป็นลูกสาวคนเล็ก ของ หนุ่มของน้องชายผมแต่เขาเป็นเปรียบเสมือนลูกสาวคนโตของผม
ค่ะ
เพราะว่าใกล้ชิดมาตั้งแต่เขาเกิดเจอกันเขาก็เรียกผมพ่อโต้งพ่อโต้ง
แล้วเมื่อไหร่พ่อโต้งจะมีเองอะคะ
ก็เนี่ยเหมือนลูกคนโต อยู่ระหว่างการถ่ายทำครับ <laughs> อยู่ระหว่างการผลิตครับ
ค่ะแสดงว่าชีวิตวันนี้ถือว่าสมบูรณ์มีความสุขทั้งครอบครัวทั้งหน้าที่การงานใช่ไหมคะ
ครับ มีความสุข ครับ มีความสุขมากครับ
อืม
ครับก็ ทุกอย่างก็ ที่ผ่านมาครอบครัวผมก็ มีประสบการณ์มากมายครับ
ค่ะ
คุณพ่อผมก็ทุ่มเททำงานเต็มที่รับใช้ ประเทศไทยรับใช้บ้านเมือง โดยที่ไม่มีข่าวทุจริต
อืม
หรือคอร์รัปชันให้เกิดความเสื่อมเสียแก่
ค่ะ
วงตระกูลก็อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของผมและครอบครัวครับ
และอีกขณะเดียวกันนับจากนี้ไปก็จะมีชื่ออาจหาญอยู่บำรุงปรากฏอยู่ในsection
ครับ
ของ business ทางด้านบันเทิงใช่ไหมคะ
ก็คงจะ หลากหลายสายงานครับคือการเมืองเนี่ยผมก็ยังสนใจอยู่
ค่ะ ค่ะ
ยังไปทำเนียบยังไปสภา
ค่ะ
ยังรับรู้ข่าวสารการเมืองทุกอย่างที่ต้องรับรู้ ทางสาย ธุรกิจส่วนตัวผมก็ทำของผมไปบางงานผมก็ให้ภรรยาผมเขาไปดูแล ให้เขาช่วยทำงานบ้างเพราะว่าเดี๋ยว
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติเขาว่างมากเดี๋ยวจะมีเวลาเยอะเดี๋ยวจะเหงา
ค่ะ
ก็เลยต้องใช้งานให้เยอะหน่อยส่วน งานทางด้านบันเทิงนี่ก็เป็นงานใหม่ที่เข้ามาแล้วก็น่าสนใจครับก็สนุกดี คืออยากมอบความสุขให้กับคนไทยครับ
อืม ฝากความสุขถึงคนไทยได้ไหมคะ
ทางใดทางหนึ่ง ครับ
ฝากความสุขถึงประชาชนคนไทย
ครับก็ขอผสมผสานนะครับผมอยู่ในครอบครัวการเมืองเนี่ยอยากฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า คือผมอยากเห็นคนไทยมีความสุข เราควรรักกันไว้นะครับ
ค่ะ
แค่กอดคอกันไว้จับมือกันเดินไปด้วยกันเนี่ย โอ้โหกว่าจะไปต่อสู้กับต่างประเทศไม่ว่าทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมเนี่ยเราก็เหนื่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกันเลยครับ จับมือแล้วเดินหน้าลุยไปด้วยกันครับส่วนตัวผมเนี่ยอะไรที่ทำได้อยากให้ พี่น้องคนไทยทุกคน มีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะผมก็อาจจะเป็น ตัวจากฟันเฟืองตัวเล็กๆที่มาทำงาน อีกสาขาอาชีพหนึ่งที่ใหม่ขึ้นมาที่สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
สร้างความสุข อืมขอบคุณค่ะ